ได้โปรอะไรกลับบ้านไหมคะบอกหน่อย
วันนี้ได้โปรน้ำมันฟรีค่ะ แล้วแถมเงินเหลือกลับอีกทั้งสองหมื่นกับสองหมื่นห้าเลยค่ะพี่ จากแม่กลองค่ะโทรศัพท์ค่ะ เฟซบุ๊ก ค่ะ ก็ถูกใจหลายคันนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นพิเศษค่ะ
ได้รับจริงใช่ไหม
ได้รับจริงค่ะ
รับพิสูจน์มาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แต่รถไม่ถูกใจใช่ไหม
รถไม่ถูกใจค่ะ ก็ฝากเต็นท์นี้เป็นอีกหนึ่งเต็นท์นะคะ ที่มีรถคุณภาพให้เลือกค่ะ แล้วก็สวยทุกคันค่ะ เซลล์ก็บริการดีค่ะ ติดตามลูกค้าตลอด ยังไม่ได้รถจนได้รถค่ะ